สวัสดีจ้า เมื่อกี้ออกไปซื้อของมา ไปเออซูเปอร์มาร์ทประจำอะค่ะที่ที่ชอบไปของมันจะถูกกว่าซูเปอร์มาร์ททั่วไปเนาะร้านนี้จะไปประจำก็นี่ค่ะ เห็นกันบ่ รถซื้อของ ก็ประมาณนี้คันหนึ่ง นี่ภายในเราก็บรรจุเต็มคันเลยรถ รถขนของ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น กระเป๋า กระเป๋าแช่เย็น กระเป๋าที่เก็บความเย็นได้นาน นี่ ก็ซื้อของแช่เย็นมา นี่ก็เป็นปลาแล้วก็จะมี อะไรข้างหน้า เป็นปลา หนึ่งอย่าง เดี๋ยวใส่ตู้เย็น So kannst du
Was kann ich?
<laughs> helfen?
Äh, helfen.
อันนี้คือ เอ่อ Spinat ผัก Spinat เอ่อผักขมนี่เรื่องอะไร ภาษาไทยเรียกผักขมใช่ไหม Spinat เก็บช่องเย็น พระเอกช่วย ช่วย พระเอกมาช่วย เก็บเข้าตู้เย็น <laughs> พระเอกมาช่วยเก็บ ของเข้าตู้เย็น อันนี้ ขนมปังของพ่อ เข้าตรงนี้ ขนมปังเก็บตรงนี้ ขนมปัง ขนมปัง พระเอกก็จะเอาใส่ผ่าก่อนแล้วก็เก็บ ต่อไป กล้วย บานานะ มาถ่ายดูตรงโน้น โน่นคือกล้วยที่อยู่ของกล้วย <laughs> แล้วก็แอปเปิ้ล Wo wo soll der Äpfel sein? แอปเปิ้ลก็จะตรงนี้ นี่ โชว์ให้ทุกคนเห็นเครื่องซับ เครื่องซับพริก ใส่พริกเข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็ ซับซับ <laughs> เนี่ยค่ะ มันจะเป็นใบมีดเนาะ แล้วก็ซับซับพริกซับไอ้กระเทียมเนาะ ซื้อหมูมาวันนี้หมูสับ หมูบด จะมาทำ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูหมูสับต้มยำ ต่อไป พระเอก ชุมสลัด โยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ต อันนี้ถุงเปล่า โยเกิร์ต หมูสับ ชีส Rundalen Kartoffel แล้วก็ไวน์สองขวด ไอศครีม เอ่อมะเขือเทศ
Tomaten.
ซื้อนี่มาหัวนึงว่าจะมา มาต้มหวานกิน มะเขือเอ่อ มันเทศ สาวโคราชก็เป็นอย่างนี้แหละเด้อขี้หลงขี้ลืมภาษา เป็นอย่างนี้แหละอย่าถือสาเด้อ ปลากระป๋อง ให้พ่อกินกะ กินกับขนมปัง นม หมดแล้ว เกลี้ยง ทั้งหมดวันนี้ก็สี่สิบเอ็ดยูโรก็จะได้มาอาหาร สำหรับสองวัน สองสามวัน ประมาณประมาณสองสามวัน ก็ประมาณนี้แหละค่ะไปช้อปปิ้งมาจะจะช็อปประมาณสามวัน สามวันแล้วอีกสามวันก็ไปซื้ออีกทีนึงที่นี่ ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้เนาะชีวิต ทำงาน ทำงาน ห้าวันหยุดสองวันบางอาทิตย์ก็ได้หยุดสามวันอยู่ที่เนี่ยเขาทำงานเป็นชั่วโมงกัน ก็อาทิตย์หนึ่งสาวโคราชลงทะเบียน สามสิบชั่วโมงต่ออาทิตย์ค่ะที่ทำงานแล้วที่เหลือก็คือ ที่มีเวลาเกินมานิดๆหน่อยๆก็คือทำ overtime เขาก็จะคิดเป็นรายชั่วโมง เนาะเงิน เอ่อมันไม่เหมือนเมืองไทยแบบเป็นทำเป็นรายเดือน ไปแล้วพระเอกไปซะ <laughs> แกมาช่วยจัดหน่อยนึง โอเคละค่ะสาวโคราชก็ไปคือกันแหละ ก็มาพูดให้ฟังนิดหน่อยว่าทำช่วงอยู่อยู่ที่นี่เนาะเขาทำงานเป็นรายชั่วโมงกันเขาก็เขาก็จ่ายเงินเขาก็คิดเงินให้เราเป็นรายชั่วโมง ก็ตามนั่นเสียภาษีเสียอะไรถูกต้องตามกฎหมาย มันจะมี จะเล่าให้ฟังเด้อ เนี่ยพอพอพูดพอนึกได้ก็จะยาวพอพอเวลาไม่มีอะไรพูดก็ไม่มีอะไร พอเวลานึกได้ก็นึกได้เลยประมาณนี้ เมื่อก่อนเนาะทำงาน มันก็ไม่ใช่เชิงงานดำดอก มันจะมีงานขาว งานงานดำแล้วก็อีกอันนึงงานเทาที่แบบว่า พูดไปมันจะเป็นอะไรไหม ก็คือทำเหมือนกับว่า สมมุติเนาะ ทำเต็มเต็มแรงวันละแปดชั่วโมง แต่ว่าเจ้าของกิจการอ่ะ เจ้าของร้านอาหารน่ะเขาขอเราแบบขอ เขาจะคุยกับเราก่อน ขอเสียภาษีเท่านี้ได้ไหมคุยกับเราก่อนอย่างนี้นะ เพราะว่า ถ้าเขาจ่ายเต็มเต็มเสียภาษีเต็มอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือน เหมือนรายได้เขาไม่เต็มที่เขามันมันจะเป็นอะไร ที่แบบนี้ค่ะ ที่สาวสาวโคราชเจอมาเนาะมีงานนี่แหละที่แบบ เอ่อถูกต้อง ตามกฎหมายเสียภาษีถูกต้องจ่ายถูกต้องอะไรเงี้ย ก็เลย มันเขาจะเรียกงานงานขาว งานดำ แล้วก็งานเทาเนาะ <laughs> มันก็ไม่ใช่ดำเลย มันมีครึ่งครึ่งนะ คุยกันได้ โอเคละค่ะ วันนี้พูด มากแล้วไปเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย